ขอต้อนรับสู่หมอภทร Podcast Talk ความรู้สุขภาพลึกและฟรีมีที่นี่
โอ้โห มันเป็นอะไรที่น่าสับสนมากเลยนะฮะ คือตั้งใจอย่างดีเลยนะ ปรับการกินมาเป็นแบบ low carb อยากให้สุขภาพดีขึ้น แต่ปรากฏว่าพอไปตรวจเลือดปุ๊บ เจอกรดยูริกพุ่งสูงซะงั้น เอ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันดีกว่าครับ นี่แหละครับคำถามที่คาใจหลาย ๆ คนเลยที่เพิ่งเริ่มต้นเดินทางสายสุขภาพแบบนี้ แต่ต้องไม่กังวลไปนะฮะ เรื่องนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่พบได้บ่อยมาก และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือมันจัดการได้แน่นอนถ้าเรามีความเข้าใจที่ถูกต้องครับ โอเค อันดับแรกเลยนะฮะ เรามาปรับมุมมองเรื่องกรดยูริกกันก่อนเลย กรดยูริกเนี่ยมันไม่ใช่ของเสียหรือผู้ร้ายที่ต้องกำจัดทิ้งนะครับ แต่ในทางชีวเคมีสมัยใหม่เนี่ยเขามองว่ามันคือสารเร่งด่วนที่ร่างกายส่งออกมา เพื่อขอความช่วยเหลือ เป็นเหมือนสัญญาณเตือนภัยเลยว่า เฮ้ย เซลล์ในร่างกายกำลังขาดพลังงานอย่างหนักแล้วนะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ค่ากรดยูริกมันสูงขึ้นมาเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าแนวทาง low carb ที่ทำอยู่มันล้มเหลวนะครับ แต่มันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากว่าวิธีการนำไปปรับใช้นั้น อาจจะยังไม่เป๊ะ ยังไม่ถูกต้องเท่าไหร่ เอาละ เรามาเริ่มไขปริศนานี้ไปพร้อม ๆ กันเลยครับ สิ่งที่น่าสนใจมากในเรื่องนี้ก็คือมันเชื่อมโยงกับความรู้สึกในชีวิตจริงของเราได้เลยครับ สัญญาณนี้มักจะมาพร้อมกับอาการแบบอ่อนเพลียโดยไม่รู้สาเหตุ หรือว่ารู้สึกไม่สดชื่นเลยทั้งทั้งที่ก็นอนเต็มอิ่มแล้วนะ นั่นแหละครับ คือร่างกายกำลังพยายามบอกเราว่า มีบางอย่างผิดปกติอยู่ข้างในนะ เอาละครับ ทีนี้เรามาทลายความเชื่อที่ใหญ่ที่สุดกันดีกว่าว่า จริง ๆ แล้วกรดยูริกในร่างกายของเราเนี่ยมันมาจากไหนกันแน่ นี่คือกฎ เจ็ดสิบทับสามสิบ ที่สำคัญมาก ๆ เลยครับ ดูจากภาพก็จะเห็นได้ชัดเลยนะว่ากรดยูริกส่วนใหญ่คือแบบส่วนใหญ่มาก ๆ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยถูกสร้างขึ้นจากกระบวนการภายในร่างกายของเราเองเลย ซึ่งมันเกิดจากการสลายตัวของเซลล์เก่า หรือตอนที่เซลล์เกิดความเครียดขึ้นมา มีแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองที่มาจากอาหารที่เราทานเข้าไปครับ แล้วพอเรามาเจาะดูใน สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่มาจากอาหารนะฮะ โอ้โห ตัวการสำคัญที่กระตุ้นให้กรดยูริกมันสูงขึ้นอย่างรวดเร็วเนี่ย กลับไม่ใช่เนื้อสัตว์อย่างที่หลาย ๆ คนเข้าใจกัน แต่กลายเป็นน้ำตาลฟรุกโตส โดยเฉพาะที่มาจากผลไม้แล้วก็แอลกอฮอล์ต่างหากครับ ส่วนพิวรีนจากเนื้อสัตว์น่ะเหรอ มีผลน้อยกว่ากันเยอะเลย อ้าว ถ้าไม่ใช่เพราะเนื้อสัตว์ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นในร่างกายของเรากันแน่ล่ะ เรามาเจาะลึกถึงการเปลี่ยนแปลงทางชีวเคมีที่สำคัญสำคัญกันต่อเลยครับ ลองนึกภาพตามแบบนี้นะฮะ พอเราเผลอทานน้ำตาลแฝงหรือแป้งขัดขาวเข้าไปปุ๊บ มันจะทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งสูง ร่างกายก็จะหลั่งอินซูลิน หรือที่เราจะเรียกว่าฮอร์โมนคุณพ่อออกมาจัดการ และทุกครั้งที่คุณพ่อเครียด ฮอร์โมนคุณแม่อย่างคอร์ติซอลก็จะเครียดตามไปด้วยเสมอเลยครับ วงจรนี้แหละที่สร้างความเครียดไปทั่วร่างกาย แล้วก็ไปกระตุ้นการสร้างกรดยูริกจากภายในของเราเอง ทีนี้สำหรับใครที่เพิ่งเริ่มทาน low carb ใหม่ๆเลยนะฮะ โดยเฉพาะช่วงเดือนแรกถึง สาม เดือนแรก อาจจะตกใจที่เห็นค่ากรดยูริกมันสูงขึ้นชั่วคราว ไม่ต้องกังวลไปนะฮะ มันเหมือนกับเกิดเหตุการณ์รถติดขึ้นที่ไตของเรานะครับ คือร่างกายกำลังปรับตัวครั้งใหญ่ไงกำลังเรียนรู้ที่จะใช้พลังงานจากคีโตน เขาก็จะให้ความสำคัญกับการเคลียร์คีโตนส่วนเกินออกไปก่อนเป็นอันดับแรกเลยทำให้การขับกรดยูริกเนี่ยมันช้าลงไปนิดนึง เป็นแค่ช่วงสั้นๆนั่นเองครับ ตับก็เป็นอีกหนึ่งอวัยวะสำคัญเลยนะฮะที่ช่วยจัดการกรดยูริกได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่ภาวะน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงเนี่ยมันจะไปยับยั้งความสามารถในการสร้างน้ำดีของตับอย่างรุนแรงเลย ซึ่งเจ้าน้ำดีนี่แหละครับที่จำเป็นอย่างยิ่งต่อการย่อยไขมันแล้วก็ควบคุมสมดุลฮอร์โมนของเรา พอเราเข้าใจกลไกทั้งหมดแล้วทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่ามันมีข้อผิดพลาดอะไรบ้างที่เรามักจะเผลอทำแล้วมันไปกระตุ้นให้เกิดปัญหานี้ขึ้นมา นี่คือ ห้า ข้อผิดพลาดหลักๆ ที่เราอาจจะทำไปโดยไม่รู้ตัวครับ จะเห็นเลยว่าหัวใจสำคัญของทุกข้อเนี่ยคือการสร้างความเครียดกับให้ร่างกาย ไม่ว่าจะมาจากการขาดน้ำ การทานน้ำตาลแฝง หรือแม้แต่การคุมอาหารที่มันเข้มงวดเกินไป ลองสำรวจตัวเองดูนะฮะว่ามีข้อไหนที่อาจจะเป็นสาเหตุของเราอยู่หรือเปล่า แต่ข่าวดีก็คือ ปัญหาทั้งหมดนี้มันแก้ไขได้ครับ ด้วยแนวทางเชิงกลยุทธ์ที่มุ่งเน้นการสนับสนุนระบบเผาผลาญของร่างกายจากรากฐานเลย จุดที่สำคัญที่สุดในการแก้ไขเลยนะฮะคือมื้อแรกของวันครับ มื้อนี้ควรจะต้องเป็นมื้อที่ใหญ่ที่สุด ให้พลังงานประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ของทั้งวันไปเลย โดยที่ต้องประกอบไปด้วยไขมันดี โปรตีน แล้วก็ผักในปริมาณที่พอเหมาะ และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ ต้องไม่มีตัวกระตุ้นให้น้ำตาลในเลือดพุ่งสูงเด็ดขาด เพื่อเป็นการวางรากฐานฮอร์โมนที่มั่นคงไปตลอดทั้งวันครับ และนี่คือเทคนิคที่สำคัญมาก ๆ ในการทานไขมันดีเพื่อบำรุงตับนะฮะ น้ำมันสกัดเย็นเนี่ยจำเป็นต้องถูกทำให้เป็นอิมัลชันก่อน คือการตีให้มันเข้ากับส่วนผสมอื่น จนเป็นเนื้อเดียวกัน อย่างเช่นในน้ำสลัด เพื่อให้โมเลกุลของไขมันมันแตกตัว แล้วร่างกายจะสามารถนำไปใช้กระตุ้นการสร้างน้ำดีได้อย่างมีประสิทธิภาพ การดื่มน้ำมันเข้าไปตรงๆเลยเนี่ยไม่ได้ผลนะครับ แถมยังสร้างภาระให้ตับอีกด้วย สไลด์นี้สรุปทุกอย่างไว้ให้จำง่าย ๆ เลยครับ ข้อควรทำก็คือ ดื่มน้ำให้พอ ทานมื้อแรกให้ใหญ่ ใช้ไขมันดีให้ถูกวิธี และทานผักให้หลากหลายเข้าไว้ ส่วนข้อควรเลี่ยงก็คือ ตัวการที่ทำให้น้ำตาลพุ่งสูงทั้งหลาย การสร้างความเครียดให้ร่างกาย และที่สำคัญ การเพิกเฉยต่อสัญญาณที่ร่างกายพยายามส่งมาบอกเราครับ สุดท้ายนี้อยากให้จำไว้เสมอนะครับว่าผลตรวจเลือดเนี่ยมันไม่ใช่คำตัดสิน แต่มันเป็นรูปแบบการสื่อสารจากร่างกาย เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเรียนรู้ที่จะฟังและเข้าใจภาษานั้น เราก็จะสามารถกลับมาควบคุมสุขภาพของตัวเองได้อย่างยั่งยืนแน่นอนครับ
มันจะมี moment หนึ่งของคนกิน low carb นะครับ ที่ไปตรวจเลือดแล้วแบบช็อตไปเลย คือเราตั้งใจลดแป้งลดน้ำตาลมาอย่างดี แต่ไงค่ากรดยูริกมันพุ่งขึ้นมาซะงั้น มันเป็นความรู้สึกเหมือนโดนหักหลังนิดๆนะครับว่า เอ๊ะ ที่ทำมาทั้งหมดนี้มันมันผิดทางหรือเปล่า วันนี้เราจะมาคุยกันให้ถึงแก่นเลยครับว่าปรากฏการณ์นี้มันเป็นมายังไง และที่สำคัญกว่าคือจะแก้เกมนี้ยังไง โดยดูจากข้อมูลวิเคราะห์ที่อยู่ตรงหน้าเรานี่แหละครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นอาการที่สร้างความสับสนมากจริง ๆ แต่สิ่งแรกที่อยากให้ทำความเข้าใจกันใหม่เลยก็คือ กรดยูริกในเคสนี้ไม่ใช่ผู้ร้ายนะคะ แต่ให้มองว่ามันคือผู้ส่งสาร หรือถ้าจะให้เห็นภาพชัดขึ้นอีกนิด มันคือบันทึกด่วนที่ร่างกายส่งตรงมาถึงเราเลยว่า เฮ้ย ระบบจัดการพลังงานข้างในมันกำลังรวนอย่างหนักนะ การอ่านบันทึกฉบับนี้ให้ออก คือจุดเริ่มต้นของการแก้ปัญหาที่ต้นตอจริง ๆ ค่ะ
โอเค มาแกะบันทึกด่วนฉบับนี้กันเลยดีกว่า งั้นประเด็นแรกนี่ผมว่าน่าจะทำให้หลายคนอึ้งไปเลยนะครับ คือเรามักจะถูกสอนมาตลอดว่ายูริกสูงเพราะกินไก่เยอะ กินยอดผัก กินเนื้อเยอะ แต่ข้อมูลตรงหน้าเรามันบอกคนละเรื่องเลย คือต้นตอส่วนใหญ่เกินครึ่ง ไม่ได้มาจากจานอาหารของเราด้วยซ้ำ
ถูกต้องค่ะ ตัวเลขมันชัดเจนมาก กรดยูริกในร่างกายเราเนี่ยมาจากกระบวนการข้างในตัวเราเองถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นผลพลอยได้จากการที่เซลล์เก่าตายไป แล้วร่างกายก็สร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาทดแทน หรือที่เรียกว่า cell turnover นะคะ ส่วนที่มาจากอาหารที่เรากินเข้าไป มีแค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เองเหรอครับ
ใช่ค่ะ แต่เรื่องที่พีคกว่านั้นมันอยู่ใน สามสิบเปอร์เซ็นต์นี่แหละ เพราะถ้าเราซูมเข้าไปดูอีกชั้น จะเห็นว่าตัวการหลักที่ส่งผลกระทบมากที่สุดในกลุ่มนี้ กลับไม่ใช่พิวรีนจากเนื้อสัตว์อย่างที่เราท่องจำกันมา แต่คือฟรุกโตสหรือน้ำตาลจากผลไม้ น้ำเชื่อมต่างๆ แล้วก็แอลกอฮอล์สองตัวนี้รวมกันกินสัดส่วนไปแล้วถึง ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากทั้งหมด สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่มาจากอาหาร
เดี๋ยวๆนะครับ ขอเบรกตรงนี้ก่อน คือกำลังจะบอกว่าในสถานการณ์นี้ฟรุกโตสในแอปเปิลลูกหนึ่ง อาจจะสร้างปัญหาได้มากกว่าสเต็กชิ้นหนึ่งเหรอครับ อันนี้มันสวนทางกับความเข้าใจของคนส่วนใหญ่แบบสุดๆเลยนะ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และคำตอบคือ ใช่ค่ะ ในบริบทของการสร้างกรดยูริก ฟรุกโตสส่งผลกระทบที่รุนแรงกว่ามาก เหตุผลเพราะมันไม่ได้เกี่ยวกับตัวอาหารโดยตรง แต่มันเกี่ยวกับปฏิกิริยาที่อาหารนั้นเข้าไปสร้างในร่างกาย ฟรุกโตสกับแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นตัวจุดชนวนชั้นดีที่ทำให้เกิดสภาวะที่เรียกว่า ภาวะเครียดระดับเซลล์ หรือ cellular energy depletion พอเซลล์ขาดพลังงานอย่างหนัก ร่างกายก็ต้องเข้าโหมด
เอาตัวรอด
ใช่ค่ะ เอาตัวรอดด้วยการสลายเซลล์ตัวเองมากขึ้น เพื่อหาพลังงานมาใช้ วงจรนี้ล่ะค่ะ คือที่มาของกรดยูริก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่ร่างกายสร้างขึ้นเอง มันเชื่อมโยงกันแบบนี้
โอ้โห กระจ่างเลยครับ มันไม่ใช่เรื่องของเนื้อสัตว์ แต่เป็นเรื่องของสภาวะขาดพลังงาน ที่มีน้ำตาลฟรุกโตสเป็นตัวจุดชนวน งั้นก็แปลว่าเราต้องไปดูที่ปฏิกิริยาลูกโซ่ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง ว่าไอ้เจ้าฟรุกโตสเนี่ยมันเข้าไปป่วนระบบเรายังไงกันแน่
ถูกเพ่งเลยค่ะ พอน้ำตาลไม่ว่าจะจากผลไม้หวานจัด แป้งขัดขาวหรือแอลกอฮอล์เข้าสู่ร่างกาย มันจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงปรี๊ดอย่างรวดเร็ว ที่เราเรียกว่า sugar spikes นะคะ ร่างกายก็จะตกใจแล้วปล่อยอาวุธหนักออกมาจัดการ นั่นก็คือฮอร์โมนอินซูลินในปริมาณมหาศาล
เดี๋ยวนะครับ ขอถามแบบคนไม่รู้เลยนะ คือแค่ดื่มน้ำอัดลมกระป๋องเดียวเนี่ย มันไม่ได้แค่ทำให้น้ำตาลในเลือดผมสูง แต่มันไปปลุกระบบฮอร์โมนความเครียดหลักของร่างกายให้ทำงานเลยเหรอครับ เหมือนกับว่าผมกำลังวิ่งหนีเสืออยู่ ทั้งๆที่แค่นั่งดื่มน้ำหวานเนี่ยนะ
ใช่เลยค่ะ ภาพนั้นเป๊ะมาก เพราะอินซูลินไม่เคยมาคนเดียว เราอาจจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่าย ๆ ว่า อินซูลินเป็นเหมือนฮอร์โมนคุณพ่อที่ค่อนข้างเข้มงวด ส่วนคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนความเครียด คือฮอร์โมนคุณแม่ที่ขี้กังวล เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพ่อหรืออินซูลินถูกกระตุ้นให้ทำงานหนัก เครียดจัด คุณแม่หรือคอร์ติซอลก็จะเครียดตามไปด้วยเสมอ มันเป็นแพ็คคู่ที่แยกกันไม่ออกเลยค่ะ
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากครับ วงจรพ่อแม่เครียดนี่เอง
และเมื่อทั้งพ่อและแม่เครียดพร้อมกัน คนที่รับบทหนักที่สุดในบ้านก็คือตับค่ะ ตับจะโดนผลกระทบโดยตรงจากวงจรนี้จนถึงขั้นที่เรียกว่าจอด คือหยุดการทำงานสำคัญอย่างหนึ่งไปเลย นั่นคือการสร้างน้ำดี ซึ่งน้ำดีนี่สำคัญสุดๆ เพราะมันเป็นเครื่องมือที่ร่างกายใช้กำจัดของเสีย และปรับสมดุลฮอร์โมนตัวอื่นๆ อีกหลายสิบตัว พอตับไม่สร้างน้ำดี ระบบก็รวนไปหมด กลายเป็นวงจรอุบาทว์ที่แก้ไม่จบสิ้น
เข้าใจแล้วครับว่านี่คือกลไกสำหรับปัญหาในระยะยาว แต่ทีนี้มันมีอีกประเด็นที่คนเพิ่งเริ่มทานโลคาร์บหรือมือใหม่มักจะเจอแล้วตกใจจนเลิกไปเลย คือค่ากรดยูริกที่พุ่งสูงปรีดแค่ในช่วง หนึ่งถึงสาม เดือนแรก อันนี้มันเกิดจากอะไรครับ มันคนละเรื่องกับวงจรพ่อแม่เครียดหรือเปล่า
เป็นคนละกลไกกัน แต่ก็เกี่ยวข้องกันค่ะ ปรากฏการณ์นี้อธิบายได้ด้วยหลักการแข่งขันที่หน่วยไต ลองจินตนาการว่าหน่วยไตเราเป็นเหมือนคลับหรูที่มีการ์ดคุมเข้มอยู่หน้าประตู ปกติแล้วการ์ดก็จะคอยปล่อยให้แขกธรรมดา ซึ่งก็คือกรดยูริก ทยอยออกจากคลับไปเรื่อยๆ ในอัตราปกติ แต่จู่ๆวันหนึ่ง มีกลุ่มแขก วี ไอ พี จอมซ่า ก็คือคีโตน ที่ร่างกายเพิ่งเริ่มสร้างขึ้นมาใช้เป็นพลังงานโผล่มาเป็นครั้งแรก ร่างกายซึ่งยังไม่คุ้นเคยกับแขกกลุ่มนี้ ก็จะส่งซิกไปบอกการ์ดว่า เฮ้ รีบเอาพวก วี ไอ พี จอมซ่านี้ออกไปจากร้านด่วนที่สุด
อ่าฮะ
การ์ดหรือหน่วยไตก็เลยต้องทุ่มเทกำลังทั้งหมดไปกับการจัดการเคลียร์ทางให้พวกคีโตนออกไปก่อนทำให้แขกธรรมดาอย่างกรดยูริก ต้องติดแงกต่อคิวอยู่ข้างในคลับยาวเหยียด ระดับกรดยูริกในเลือดก็เลยสูงขึ้นชั่วคราว นี่คือเหตุผลค่ะ
เข้าใจเลย มันคือภาวะคอขวดที่ทางออกนี่เอง แล้วคีโตนก็ได้เลนด่วนพิเศษไปก่อน ไม่ใช่ว่าร่างกายผลิตยูริกเยอะขึ้น แต่แค่ระบายออกไม่ทันในช่วงแรกเท่านั้นเอง
ถูกต้องค่ะ และมีอีกปัจจัยเสริมที่สำคัญมากในช่วงปรับตัวนี้ คือร่างกายต้องการสารอาหารรอง พวกวิตามินแร่ธาตุในปริมาณที่มหาศาลนะคะ ไม่ใช่แค่เยอะธรรมดา แต่คือมหาศาลจริง ๆ เพื่อเอาไปสร้างเครื่องจักรใหม่ในเซลล์สำหรับเผาผลาญไขมันโดยเฉพาะ ถ้าสารอาหารเหล่านี้ไม่พอ มันก็จะยิ่งไปเพิ่มความเครียดให้เซลล์ แล้วก็จะวนกลับไปกระตุ้นวงจรพ่อแม่เครียดให้ทำงานหนักขึ้นอีก กลายเป็นปัญหาซ้ำซ้อน
พอฟังแบบนี้แล้วมันเหมือนกับว่าเรามีทั้งปัญหาระยะยาวจากฮอร์โมน แล้วก็มีปัญหาคอขวดในช่วงสั้นๆสำหรับมือใหม่ มันเลยกลายเป็นเหมือนพายุที่สมบูรณ์แบบเลยถ้าใครไม่ระวังตัว จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยอะไรคือกับดักหรือข้อผิดพลาดที่คนมักจะเผลอทำแล้วทำให้พายุลูกนี้มันยิ่งแรงขึ้นไปอีกครับ
มีหลายจุดเลยค่ะ แต่จุดที่เบสิกที่สุด และคนมองข้ามเยอะที่สุด คือเรื่องน้ำ ง่ายๆเลยคือ ดื่มน้ำไม่พอ ไตก็เหมือนระบบกรองน้ำในบ้าน ถ้าแรงดันน้ำไม่พอมันก็ล้างของเสียออกไปได้ไม่ดี เลือดก็จะข้นขึ้น ไตทำงานหนักขึ้น การขับยูริกก็ชะงัก นี่คือด่านแรกเลย
โอเค น้ำคือพื้นฐานสุดๆแล้ว แล้วกับดักที่มันซับซ้อนกว่านั้นแหละครับ ที่คนมักจะคิดว่าตัวเองทำถูกแล้วแต่จริง ๆ คือพลาดอยู่
คือกับดักน้ำตาลแฝงค่ะ หลายคนภูมิใจมากว่าเลิกข้าวเลิกขนมปังได้แล้ว แต่หันไปกินผลไม้หวานจัดแทนทุกวัน หรือดื่มสมูทตี้ผลไม้ปั่นเป็นอาหารเช้า หรือบางทีก็ให้รางวัลตัวเองด้วยไวน์สักแก้วตอนเย็น ซึ่งทั้งหมดนี้คือฟรุกโตสและแอลกอฮอล์ตัวจุดชนวนวงจรพ่อแม่เครียดชั้นยอดเลยค่ะ
ซึ่งไอ้ความเครียดจากน้ำตาลแฝง พวกนี้มันก็คงไปเชื่อมโยงกับความเครียดในรูปแบบอื่น ๆ ด้วยใช่ไหมครับ ผมเดาว่าอย่างการออกกำลังกายหนักไป หรือการกินน้อยเกินไปก็น่าจะเกี่ยวด้วย
ตรงประเด็นเป๊ะเลยค่ะ นั่นคือข้อผิดพลาดที่ สาม คือการจัดการพลังงานและความเครียดผิดวิธี เราเห็นรูปแบบนี้บ่อยมากในข้อมูล ลองนึกภาพตามนะคะ สมมติมีคนคนหนึ่งชื่อคุณพลอย คุณพลอยเริ่มกิน low carb ตัดข้าว แต่เช้ามาก็ไปออกกำลังกายแบบ HIIT หนักๆ ตอนท้องว่าง แล้วก็กลับมาดื่มสมูทตี้ผลไม้เป็นรางวัล เธอคิดว่านี่คือสุดยอดของการดูแลสุขภาพ แต่ในทางชีวเคมีแล้ว เธอเพิ่งสร้างสึนามิฮอร์โมนให้กับร่างกายตัวเอง คือคอร์ติซอลพุ่งกระฉูดจากการออกกำลังกายตอนท้องว่าง แล้วก็ตามด้วยอินซูลินที่พุ่งขึ้นจากน้ำตาลฟรุกโตสในสมูทตี้ นี่คือการผลักร่างกายเข้าสู่สภาวะเครียดระดับเซลล์อย่างสมบูรณ์แบบ และผลตรวจกรดยูริกก็จะฟ้องออกมาเองค่ะ
โหพอเห็นเป็นเคสคุณพลอยแล้วชัดเลยครับว่า เธอทำทุกอย่างที่คิดว่าดีต่อสุขภาพ แต่กลับกลายเป็นการสร้างปัญหาที่เราคุยกันมาทั้งหมดโดยไม่รู้ตัว ซึ่งมันก็นำไปสู่ความเข้าใจผิดสุดคลาสสิกเลยใช่ไหมครับ พอเห็นผลเลือดแล้วก็โทษเนื้อสัตว์ก่อนเลย
ใช่เลยค่ะ นั่นคือข้อผิดพลาดที่ สี่ คือการโทษผิดตัว ทั้งที่เนื้อสัตว์ในจานอาจจะเป็นแค่ผู้บริสุทธิ์ที่อยู่ในเหตุการณ์เฉยๆ แต่ตัวการหลักคือฟรุกโตส แอลกอฮอล์และความเครียดสะสม และมันก็นำมาสู่ข้อผิดพลาดสุดท้ายที่เกี่ยวข้องกัน คือการขาดสารอาหารและแร่ธาตุจำเป็น เพราะมัวแต่โฟกัสที่การกินโปรตีนกับไขมัน จนละเลยผักใบเขียว ผักหัว ผักดอง ซึ่งเป็นแหล่งของโพแทสเซียม แมกนีเซียม และโปรไบโอติกส์ที่จำเป็นอย่างยิ่งในการสร้างเครื่องจักรใหม่ที่เราพูดถึงกันไป
โอเคครับ เราเห็นภาพกับดักทั้งหมดแล้ว ตอนนี้เรามาพลิกเกมกันดีกว่า มาคุยเรื่องทางออกกันบ้าง ถ้าการกินน้อยไปเป็นตัวสร้างความเครียด งั้นข้อแรกของการแก้ปัญหาก็ต้องเป็นการกินให้พอใช่ไหมครับ
ถูกต้อง และนั่นคือหัวใจที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ ต้องกินพลังงานให้ถึงความต้องการของร่างกายในแต่ละวัน อย่าอดอาหารเด็ดขาด แต่คำถามที่สำคัญกว่าคือ จะกินให้ถึงได้อย่างไรให้ถูกต้องตามหลักชีวเคมี
แล้วมันต้องทำยังไงครับ
กลยุทธ์อยู่ที่มื้อแรกของวันค่ะ มื้อแรกต้องเป็นมื้อที่ใหญ่และสำคัญที่สุด คิดเป็นสัดส่วนพลังงานประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ของทั้งวัน และองค์ประกอบของมื้อนี้ต้องสมบูรณ์แบบ คือมีไขมันดี โปรตีน และผักในปริมาณที่มากพอ และเงื่อนไขที่ห้ามต่อรองเลยคือ มื้อนี้ต้องไม่กระตุ้นอินซูลินแม้แต่น้อย เพื่อเป็นการตัดวงจรพ่อแม่เครียดตั้งแต่ต้นวัน ให้ร่างกายเริ่มต้นวันใหม่ในโหมดสงบและเผาผลาญไขมันค่ะ
การใช้ไขมันดีเป็นเครื่องมือหลักนี้น่าสนใจมากครับ โดยเฉพาะพวกน้ำมันสกัดเย็น แต่ในข้อมูลที่เรามีเนี่ยเขาเน้นเรื่องวิธีการกินมากๆเลย มันมีความแตกต่างกันขนาดนั้นเลยเหรอครับ ระหว่างการเทน้ำมันลงไปในกาแฟกับการทำเป็นน้ำสลัด
แตกต่างกันคนละโลกเลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ เวลาเราล้างกระทะที่มันเยิ้ม ถ้าเราเอาน้ำเปล่าราดลงไปเฉยๆ น้ำมันก็จะลอยเป็นก้อน ไม่ยอมรวมกับน้ำ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเราดื่มน้ำมันเข้าไปตรงๆ ตับจะจัดการกับมันได้ยากมาก แต่ถ้าเราหยอดน้ำยาล้างจานลงไปแล้วตีให้เข้ากัน ไขมันจะแตกตัวเป็นหยดเล็ก ๆ ที่ล้างออกได้ง่าย การตีน้ำมันให้เป็นเนื้อเดียวกับน้ำส้มสายชูหรือเลมอนในน้ำสลัด ก็คือการทำหน้าที่เหมือนน้ำยาล้างจานนั่นแหละค่ะ มันคือการย่อยไขมันล่วงหน้าหรือ emulsify ทำให้ร่างกายดูดซึมและนำไปใช้กระตุ้นให้ตับสร้างน้ำดีได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ
เป็นภาพเปรียบเทียบที่เคลียร์มากครับ คือต้องเตรียมไขมันให้อยู่ในสภาพที่ร่างกายพร้อมใช้งานที่สุดนั่นเอง
ใช่เลยค่ะ และเมื่อตับสร้างน้ำดีได้ดี ระบบการจัดการของเสียและปรับสมดุลฮอร์โมนทั้งหมดก็จะค่อยๆ กลับมาทำงานเป็นปกติ มันคือการฟื้นฟูจากข้างในจริง ๆ และส่วนสุดท้ายที่จะมาเติมเต็มระบบนี้ก็คือ สารอาหารสนับสนุน อย่ามองข้ามพลังของผักดองออร์แกนิกดีๆ ที่เป็นแหล่งโปรไบโอติกชั้นยอด ผักใบเขียว ผักขวดต่างๆ เพื่อให้เซลล์ของเราได้รับแร่ธาตุและสารต้านอนุมูลอิสระที่จำเป็นไปใช้สร้างเครื่องจักรเผาผลาญไขมันให้สมบูรณ์
ฟังมาทั้งหมดนี่สรุปได้ชัดเจนเลยนะครับว่า ภาวะกรดยูริกสูงในคนที่ทาน low carb มันไม่ใช่สัญญาณของความล้มเหลวเลยแม้แต่น้อย แต่มันคือสัญญาณเตือนที่ชัดเจนจากร่างกายว่า เฮ้ วิธีที่ทำอยู่มันยังไม่เป๊ะนะ มันคือเรื่องของการจัดการพลังงานและฮอร์โมน ไม่ใช่แค่เรื่องของการเลิกกินเนื้อสัตว์อย่างที่เราเคยเข้าใจกัน
ถูกต้องที่สุดค่ะ และอยากจะทิ้งท้ายให้ได้ลองไปขบคิดกันต่ออีกนิดว่า แทนที่เราจะมองตัวเลขกรดยูริกที่สูงขึ้นว่าเป็นปัญหาที่ต้องรีบกำจัด ลองเปลี่ยนมุมมองแล้วมองว่ามันเป็นภาษาชีวเคมีที่ร่างกายกำลังพยายามสื่อสารกับเราดูไหมคะ ถ้าเราเรียนรู้ที่จะฟังและตอบสนองต่อสัญญาณนี้อย่างถูกต้อง มันอาจจะเป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่เราจะได้เข้าใจและกลับมาควบคุมสุขภาพของตัวเองได้อย่างยั่งยืน และใครจะรู้บางทีอาจจะมีสัญญาณอื่น ๆ อีกก็ได้ที่ร่างกายกำลังส่งมา แต่เรายังไม่เคยได้ยินมาเลย